บพ้อกับบ่าวอีสานบ้านท่าช่วงเนาะ มื้อนี้ก็ไปหาปลามาครับ มื้อนี้สิเฮ็ดป่นแบบ ป่นแบบบ้านเราให้กินครับเบิ่งเด้ออันนี้ก็พานโลครับ
อืม
พานโล
แม่นครับสวัสดีครับ
เออ ไอ้ต่อยบ้านท่าช่วงมาเล่นนำเนาะครับเนาะ มาเล่นนำมื้อแลงจักเขาสิอยู่กินข้าวนำกันบ่ <laughs> กำลัง ครับกำลังเฮ็ดกับข้าว นะบ่าวต่อยท่าช่วงครับผม
อ๋อสวัสดีครับ
นี่โอ้ยลูกลูกหิวข้าวบ่ <laughs> หมีภูนะครับเนี่ย หิวข้าวบ่ได้อาบน้ำให้สองมื้อแล้ว หืมอย่าดื้อเด้อแม่มาเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กิน ปวดปวดปวดแล่นนำพ่อต่อยเหรอ <laughs> ฮ้อนครับยามมื้อแลง กินข้าวแลงนำกันครับ
ครับกระโดดครับ
นี่ปลาชะโดครับ อันนี้ พี่ชายเอามาให้ครับพี่ชายพี่สาว
กระโดดครับกระโดด
มาจากช่องบ้านนอกนะครับ เพิ่นไปหาปลาให้ ซอยเพิ่นครับ ปลาโด เฮ็ดหยังกินเฮ็ดหยังสิแซ่บ <laughs> เฮ็ดส้มบ่ เจ้าเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดส้ม
เอาไว้แต่เอาไว้แต่หนึ่ง
ไว้เทื่อหนึ่งเนาะนึ่งหมักปลาร้าดีเนาะ
เนียน
แซ่บบ่แพ้ปลาข่อกันละ
บัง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 ไปตอนมันจืด
เนื้อมันเป็นยังไง
ที่ที่จริง
นี่ครับ ปลาที่หามาได้ส่วนหนึ่งก็ให้แม่ไปเฮ็ดกินกับแม่ป้าเนาะครับ เอาอีกครึ่งหนึ่งเอามาสิป่นบ่ได้เนาะครับมื้อนี้
เอาเลย
มีทั้งปลากระแงงแล้วก็ปลา คอ เออปลากดเนาะ
ปลาโดก็มี
ปลาปลากระจนบ่เขาเอิ้นนั่น
อันนี้ไปไปจน
เออปลาอีจน <laughs> ปลากระจน นะครับพันโลเฮ็ดให้กินครับมื้อนี้ เราหัวก็ว่างจากภารกิจการงานครับโดนๆ ลางคนถามว่าอั่นเพิ่นไปไส
ยากยาก กำลังกำลังผลิตเคียงบดหญ้าให้งัวอยู่
ช่วงนี้ <laughs> อืม นี่ปลาปลาปลากดเนาะปลากดน้อย
อืม เดี๋ยวไปสาวอะไรรุ่นเนาะ
ตอนปลา ปลาตัวใหญ่ตัวน้อยมันอยู่มันต้องเบิ่งน้ำเพราะมันน้ำน้อยน้ำหลาย
มีมีป่าอยู่มีแค่
น้ำน้อยน้ำน้อยปลาก็น้อย แต่ว่าปลาหลายอยู่ น้ำเลิกปลาก็ใหญ่ น้ำตื้นปลาก็น้อยนะตามระดับ ปลาข่อนี่บ่ต้องทิ่มไส้เนาะ ป่นนำกันจั่งมัน <laughs> ป่นแบบโอโอเลยครับมื้อนี้ ตอนนี้ต้มปลาแล้วครับต้มปลาใส่น้ำปลาร้าไว้ก่อน พี่เขาสิบ่ต้มใส่
แม่นมันค่อย
กับปลาเด้อครับสิคั่วเอาให้มันหอม กลิ่นไหม้ของ ของพริกของขิงของเกลือนะ หอมพริกหอมเกลือเด้ครับถ้าเราคั่วไว้นี่ มันจั่งถึงพริกถึงขิงหั้นดอกเว้าผิด <laughs>
อ้าวรายการนี้มันจะกินยัง
แต่ว่าคันจี่ว่าสิจี้แหละครับแต่ว่ามัน
มันมันมันใหม่
มันยากโพด เอาแบบคั่วเอาดีกว่า
อืม
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ <laughs> ไปหาปลามาครับมากินป่นปลานำกันกินข้าวแลงเนาะ ไปหาปลาไปบ้านแหมาอยู่หนองธรรมชาตินี่แหละ
เสียบอกพ่อหนอ
ฝีมือบาวโลครับมื้อนี้ เราลองซิมมือข้ามก่อน โอ้ ผ่านผ่านครับป่นปลาข่อนะครับเด้อ มาครับมากินข้าวนำกันบัดนี้ โอ้ข้าวเหนียวหนึ่งไหม จัดเลยพันโล
แซ่บ
พันโลมื้อนี้เพิ่นลงมือเฮ็ดอย่างดี
บ่ได้ลงน้ำครับบ่สำบาย
บ่ได้ลงน้ำเพิ่นก็เลยอาสาแบบเฮ็ดคนเดียว บ่ให้บ่ให้ยุ่งนำเลยว่าซั่นการเฮ็ดกับข้าวนี่ นะครับ โอ้ยเหี้ยขอโทษครับ มันหลายเนาะ
อืม
อืม
สวดเอาเด้อกิน
คนแบบค่อยง่ายสุดยอดครับ
เดี๋ยวมือ อืม
นวดขาอ่อนนะ
แม่น
พวกที่ยายปลูกอยู่ลำบากเนี่ย
แม่น
ไม่ซื้อครับ ปลาไปหามา บ่มีหยังสุดยอดเท่าบ้านเฮาแล้วครับ ก็บักฮวงแซ่บดี แซ่บ คักก็บักน้ำแต่ว่ามันแซ่บคนละอย่างกัน
หวาน หวานเนาะ
อืม โอ้ยมีไม่แซ่บดี เอาล่องแบบนี้นะครับ
อืม
ยังสะใจดี ครับโอ้ <laughs> สดเอาแล้วเอาคำเอาข้าวเหนียวจำนี่ นี่ครับ มันเต็มปากเต็มคำนี่ ข้าวก่อนครับ อืม อืม ไม่ใช่ขยะครับ อืมแกงแซ่บ
จับ เผ็ดบ่
หึ พออยู่ร่วมตัว
เฮ้ยเนาะ
กดเอา
อืม
เนี่ยเขาเอิ่นว่าปลาคอเนื้อมันฟูนะ
อืม
มาด้วยครับพี่น้อง <laughs> ของแสบโอ้บักบัวกับมี่ครับบักบัวนี่เก็บอยู่ข้างบ้านเงื่อน
โอ้ครับครับ
อืม สดเอาแม่นบ่พัดโลว่ามันหลายครับ
อืม อืม
คำโอเลย อืม ขอเนื้อมันฟูเนาะแสดงว่ามันสิหน่อยมันบ่หน่อย <laughs> มันฟูขึ้น
มื้ออื่นผัดพริกแกงเนาะ
อืม เอาเก็บมาดูป่ะ
แม่น ทอดกรอบ ทอด คัก
อืม หวาน
พอดี
หนึ่งหวาน
บักนาว อืม
ขอติดเมืองหน่อยครับไปไปง่วมป่ามา ขอโทษครับไป นั่งกินอยู่ ข้างบ้านบ่าวอีสานครับนี่ กอดติดมือหน่อยครับ ไปลุยตุ่มลุยหยังมาแต่ละมือเนี่ย <laughs> ว่างบ่ได้ครับไปหาอยู่หากินเนาะช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเราก็ไปหาเฮ็ดงานบ่ได้
เบิ่งบ่ได้
อืมอยู่กินนำบ้านอยู่กินพื้นอีสานบ้านเรานี่ล่ะบ่มีอดตายครับอยู่กินพื้นอีสาน
อืม
โอ้ผู้ใดมานี่พ่อแม่มาบ่แม่มา
เท่าแม่เท่าแม่
บ่เป็นหยังครับ
แซ่บ
ผมไม่กินครับ <laughs> อืม เอาติดเจ็บบักหุ่งนะครับ
โอ้โหหวานต่อ
บักหุ่งกับ อืม
อืม
บักหุ่งปลูกไว้อยู่บ้าน ที่หลังบ้านข้างบ้านเต็มกินบ่ทันครับพี่น้อง อืม หวาน ถ้าโหลดหนึ่งใน
ได้ที่พอดี
ก็ดีเลย บ่บ่เปื่อยบ่บ่บ่สุกเกินไป
เดี๋ยวอั่น อืม เดี๋ยวสิ ผัดพริกให้เบิ่งครับ
เป็นหยัง
ผัดพริกแกง
พริกแกงบ่
ปลาชะโด
พริกผัด พริกพริกผัดบ่ได้บ่หรือพริกแกง
หืม
พริกแกงมันสิเป็นแกงได้บ่เนี่ย
บ่พริกผัด
<laughs> เป็นโมกได้ครับ
<laughs> แม่น
ก็เลยรับท่านเตะว่ะ
อืมอืม
โอ้นี่นี่ห้าไหนเฮาอยู่นี่
อืม อืม
ยามแล้งหากินยากนะครับข่าอ่อนนี่
จับ
แต่ว่าคันรดน้ำดูๆมันก็ บ่เป็นยามแล้งเนาะพวกข่าพวกตะไคร้นี่ มันตายยากกันเฮารดมาเรื่อย เพราะอันที่ว่าเกิดมาทีหลังมันเกิดมาเลยความอ่อน
แม่นคือความอ่อนนี่ล่ะมันแท่งขึ้นมา
อืม <laughs>
แม่นบ่ฮึ
อืม <laughs>
แท่งแตกไป แซ่บเลย
ครับ
กินเลย
อืมแกง
อืม
มาผมมากินผัก มันงาม ทั้งกล้วยทั้ง เนาะ อืม
หวาน
ผักมีแต่แนวหวานครับมือ บักแตงมาบวบ มาบักบักฮุ่งครับบักมะละกอบ้านเฮา การมันสิมี
แซ่บบ่
อันนี้มันสิเผ็ดจังหน่อยนะแต่อันเนี่ยเขาก็ปนที่สุด
แม่น
ว่ามันน่ะอืม นี่นะครับ อืม โอ้ แบบนี้
แซ่บบ่
แม่ไม่เอาเขาให้ มีพวกกินนะครับ มาหน่อยครับ <laughs> ผมจะความกักช่วงนี้ แล้วสิเอานมให้มันกิน คือมันนี่ คือมันเอาข้าวให้มันกินครับ <laughs> เพราะเอานมให้กินบ่กินแล้วมันออกนมแล้ว มันบ่อยู่ท้อง หมาน้อยนะหมาน้อยเกิดใหม่มันเคยกินนม
แม่น
มันบ่มีเขียวมันกินนมมันอิ่ม พอเอาข้าวให้มันกินแล้ว มันไปกินนมแล้วมัน บ่อิ่มเด้บัดนี้ บ่อยู่ท้องคือจั่งเคยกินข้าว ต้องเรียกว่ายำข้าวให้มันกิน
กินไหมกินไหม
มีผู้ <laughs> โอ้แม่เอาข้าวให้แล้ววะลูก
มามามีผู้เร็วเร็ว
ไปไหนไปไหน
มีผู้มาพี่เร็วเร็วเร็ว
พี่พี่ไปหาแม่อย่ามาหาพ่อ
มาพี่พี่มีผู้เร็ว
นี่นี่นี่ <laughs> ไปพูดไหมลูกไหม พอถ่ายคลิปอยู่
ไปกินข้าวกินข้าว
อืม
เดี๋ยวเร็วเร็ว
พวกคุยจังไดก็บ่เบิดครับอืม
นำนำนำแซ่บ แซ่บบ่
เนี่ย
แซ่บอยู่ดิ
หมักน้ำ มีพวกมั้งอืมอืม ไปพวกลูกไปพวก ไม่เอาของไม่กิน
มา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 พี่อย่าไปกวน โอ้ย
หมาหน่อยก็ต้องตาหักครับ
กำลังมึน
หมีผู้ มึนบ่ปากดอกเพิ่น <laughs> น่ะขึ้นไปหาแม่น่ะ ขึ้นเป็นไดไปหาแม่นะเห็นไหม อืม ยังลูก กินข้าวบ่อิ่มบ่เมื่อกี้เนี่ยพ่อยำให้กิน หรือว่ากินฮอดแม่แม่ไปขายของมา แม่ <laughs> ไปขายของเบิดมือหกกะมาครับกินฮอดแม่ครับ หมาก็มีความรู้สึกคือกันนะครับ <laughs> เนี่ย
เปียพอดีเนาะ
เนี่ย
เนี่ยพอดีเลย
อืมอืม
หวาน
อืม อืม หวานก็กินสู้อีก <laughs> นี่น้ำเขามันแซ่บ
แม่น คันมันสุกคันมันอ่อน ได้
อืม
คันมันแข็ง บ่ผ่าน
ขอไทย หนึ่งเหลือง ก็ต้องใส่เข่ากับแซ่บนะ
อืม
อืมมีผู้ มีผู้ อืม เอาเหนียวมาห่อนพี่น้อง มามาจามกัน มีพวกมีพวกอย่างนี้ แล้วมากวนพ่อพ่อถ่ายคลิปเนาะ อืมหูจะกวนมันถอยย่างถอยออกไปแล้วเหลือเบิ้ง <laughs> อืมอืมไปมุดกล้องได้บ้าเนี่ย แล้วกล้องก็ล่มอีกละ ว่าน่ะไปนอนอยู่ในโต๊ะหุ่น ไปนอนอยู่ใต้กล้อง พี่น้องเอ้ยหมาผม บักหมีผู้ กินอิ่มดอกก็มากวนพ่อมาหยอกพ่อ คือว่าแหละว่าครับ เลี้ยงหมาตัวเดียวมันไม่มีหมู่เล่นไม่มีหมู่หยอกเขาก็ต้องให้เวลาเพิ่นหน่อย ให้เวลาเล่นนำเพิ่น ครับผมก็บ่ค่อยอยู่บ้านไปหาอยู่หากิน ครับ
มื้อหน้าเนาะ ประกาศดอกเนาะ
อืม ถ้าหลวงมีเมนูหยังเสนอมากับมา อยากกินหนูบ่ กับพาไปหาหนู
หนูพยายามเอารถมื้อนี้ ได้
ตอนนี้บ่ได้บ่ได้ไปยันยังมือละ
ฮะ ไปใส่ไว้มื้อเช้าเนี่ย
บ่ เอาถ้าถ้าตอนเช้าถือตอนแรก
ฮอตตะว่างอืมพยายามเลย ได้อยู่แล้วตัวหนึ่ง
อืม
สองตัว
ลุงขาวปะ
เอาอีเหลีย โว้ยมันพันคิดเนาะ
<laughs> อ่า พันโลน ล่าแตะหนูแย่เดียวนะครับ หนูหน่อยบ่ล่า
ไปไปไปเอาไปใส่ไปเอาหยังนู่นน้องเขาเนาะ พันคิดเนาะ
ขันบ่ฟุกนี่บ่ถึงหนูท้องขาวเนาะ
แมน อันนี้ ไป ได้รถ
ตั้งใจเรียนถึงแต่หนูไง โอ้บวกแต่ โอ้คุยจังไหนว่าเบิร์ดครับมันหลายครับ
อืม
เนื้อ เนื้อปลาคอนมันฟูอีก อืม
เส้นคิดไปใส่เอาตะนูของเขาเนาะ
พูดแล้วนะ
แซ่บบ่ จางเข้ม
พอดีลงตัว
เดี๋ยวเทียด
นัวแบบบ่เข้ม แบบ เต็มสดเต็มน้ำเต็มข้ามเต็มเนื้อเต็มแน่น
เดี๋ยวสิ
พัน
ผัดสู่กินนี่ มื้อนี่โอ้
พันยัง
ผัด ปลาดุก
เนี่ย <laughs>
ทอดกรอบ
พันในโลว่าสิพัดปลาดูให้กินนะถ้าปลาดูประมาณตัวซ้ำแขนเนี่ยนะครับ
ทอดกรอบ ทอดกรอบ กรอบ แซ่บ
สดเอาแล้วบัดนี้ แม่งคักเนาะ ส่วนพ่อคุยพร้อม อืม ครับตอนนี้ เพิ่มความเผ็ดของความหอมหน่อย
คือความเผ็ดก็คืออยู่กับข้าเนาะ
อืม
แซ่บ
ถ้าหากินหน่อไม้กับตำบักหุ่งอะ
อืม
เผ็ดแบบอร่อย บ่ได้เผ็ดคือบักพริกได้เผ็ดแล้วเผ็ดเลย
มือเนาะ มือ มือเนี่ย สิว่างอยู่
ตาได้บ่
พันโล
<laughs>
มือนี่คือคือวางละ
ฮะ ศึกษาเล่นมา
แม่น
อืม พันโลวันวันแหภาษาใจท่านเอาคู่ภาษาเลยท่าน <laughs> ได้เบิดท่านบ่มีรอดจักตัว <laughs> อืมสุดยอดเลย
โอ้ขึ้นเนาะ
มึงก็จะเปลี่ยนใจได้ล่ะ
มือคือ แต้มฟ้าขอบ
อืม
เชียงบนหยากัน
แต่ง แต่งขายบ่อเลย อ๋อเผ็ดดีวะบักคาเนี่ย
อืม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  อืม
อืม พ่อพ่อ
อืม
หลายอ่ะ อืม ทั้งคุยทั้งสวดกันบ่เบิดครับมันหลายหลายครับ ว่ามันสิบ่พอกินเนาะที่อย่างว่าเอาปลามาสองสามตัวว่าสิมาป่น พอป่นแล้วเนื้อมันฟูครับ เนื้อปลาคอมันฟูอยู่เนาะ
แม่น
ฟูดีขนาด
มันขึ้นมันขึ้นปะ
ยามมันลงได้บัดนี้
หืม
<laughs> บ่แม่นวะ
ยามลงกับกระทะเบื้องล้นมือน
อืม มันลงเนี่ยมันมันบ่เหลือมันมา
แม่น ได้แท่งมือน
<laughs> บ่หยอกกันซื่อนะครับมื้อนี้ อืมหว
ตายเว้ยผู้นึงสีไข่มื่นกันอยู่
หมูมันเป็นรั่วนะมึง มันยังอีก
น้ำไม่เนาะ
อืม โอ้ยอิ่มครับ คุยยังไงก็บ่เบิดมื้อนี้ <laughs> มันฟูขึ้นเรื่อยๆเนื้อบักคอ นะครับอยู่แบบบ้านๆอยู่กินอีสาน วิธีหาวิธีกิน บ่ได้เลิศหรูอิหยังดอกครับ <laughs> มื้อกะ มาหาปลามาเนาะครับแล้วก็มาเฮ็ดกิน ให้เบิ่ง ยำข้าวแล้วกันครับยังบ่
อิ่มเนาะ
คนตัวเดียวก็กินบ่เบิดครับขนาด
อิ่มแล้วบ่ อิ่มไป
เดี๋ยวบอกพี่น้องกันลาพี่น้องกัน
คักแถบ
มื้อนี้ก็มีพานโลนะครับเนาะมากินข้าวนำ มาเฮ็ดกับข้าวให้ นะครับคนมาอยู่หมู่บ้านเดียวกันเป็นรุ่นอ้ายหลายปีอยู่ ไปหาอยู่หากินนำกันมาแต่น้อยครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ตามที่เห็นถ่ายคลิปถ่ายหยังนำกัน ไปหาปลามาเนาะ คลิปที่ลงไปแล้วก็คลิปหว่านแห
แม่น
คลิปนี้ก็มาเฮ็ดกินบ่ได้ไปขายหรอกครับคันได้หลายสิไปขายอยู่พอได้เติมน้ำมันเติมหยัง มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพ้อกันคลิปหน้า ขอฝากติดตามบ่าวอีสานบ้านท่าช่วงด้วยนะครับช่องน้อยๆช่องนี้ ขอบคุณครับ
ครับผม
บ่มีหยังบ่หลายครับ เฮ้ยกินข้าวแล้วอยากหยอกบ่บัดนี้ฮะ ไปพูดมาหาแม่ไป หาแม่ไปลูกไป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  อืมไปพุ่นแม่อยู่พุ่น เอ๊ะไปไปไปไหนครับ ไปไหน ไปไหน <laughs>